สวัสดีครับวันนี้เรามาเอาทุเรียนนะครับ รอบนี้หมอนทองล้วนๆเลยนะครับ มารับที่แผงทุเรียนนะครับที่เนินสูงนะครับ วันนี้เอาไปประมาณ 400 กว่าโลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทุเรียนก่อนนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนี่ครับ นี่คือทุเรียนนะครับหมอนทอง อันนี้เป็นไซส์ใหญ่นะครับไซส์ใหญ่ลูกหนึ่งประมาณ 2-3 โลนะครับ แล้วก็ที่กำลังเอาขึ้นรถจะเป็นไซส์เล็กนะครับ นี่กำลังขนขึ้นรถนะครับ รอบนี้ 400 กว่าโลนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจจะจองออเดอร์เข้ามาก่อนได้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้าใครจองออเดอร์นะครับ เดี๋ยวจะคัดลูกสวยๆให้ นะครับ ส่งออนไลน์ทั่วประเทศนะครับ สนใจสั่งจองเข้ามาได้นะครับ ตอนนี้ หมอนทองนะครับเขาบอกว่าจะหมดรอบแล้วนะครับ หลังจาก วันสองวันนี้ไปก็จะหมดรอบของรอบนี้แล้วก็ต้องรออีกประมาณสัก 2 อาทิตย์นะครับ ถึงจะมีอีกนะครับ แล้วก็ช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงราคาที่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ รอบนี้คือถ้าใครอยากได้ราคาที่ยังถูกอยู่นะครับ ให้รีบได้เลยนะครับ รีบสั่งจองออเดอร์เข้ามาได้นะครับ เนื้อดีมากนะครับ ร้านนี้บอกเลยว่าเนื้อดีมาก นี่นะครับทุกคนครับ อันนี้คือเนื้อทุเรียนนะครับ หมอนทองไซส์ใหญ่นะครับ โอ้ลูกใหญ่มาก เนื้อแบบนี้เลยนะครับ เนื้อดีมากนะครับ เนื้อหนึ่งนะครับ ใครที่ ได้รอบนี้ไปนะถือว่าคุ้มค่ามากๆเลย นะครับ ดูเนื้อก่อนสวยมาก นี่ขนาดยังไม่สุกนะครับ เนื้อยังเหลืองขนาดนี้ นะครับ โอเคนะครับ นี่คือหมอนทองนะครับ วันนี้เรามาหมอนทองล้วนๆเลยนะครับ มาที่แผงจันทบุรีเลยนะครับ เดินทางมาจากสมุทรปราการนะครับ เพื่อมาทุเรียนหมอนทองไปจำหน่ายนะครับ รอบนี้ประมาณ 400 กว่าโลนะครับลูกค้า รอบนี้บอกได้เลยว่าเนื้อคือแบบ คุณภาพมากๆเลยนะครับ บอกเลยว่าคุณภาพมากๆ เนื้อสวยมากๆ เนื้อหนึ่งเลยนะครับนะ ร้านเขาคัดให้อย่างดีเลยนะครับ ขอบคุณ เจ้าของร้านด้วยนะครับ อันนี้นะครับใครสนใจที่จะสั่งจองออเดอร์เข้ามาก่อนนะครับ สั่งเข้ามาได้เลยนะครับ อยากจะได้กี่กิโลนะครับ บอกมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะจัดเซตสวยๆไว้ให้นะครับสำหรับลูกค้าที่สั่งจองออเดอร์เข้ามานะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่สนับสนุนนะครับอุดหนุนผลไม้ดีจาก JP ผลไม้สดนะครับ